สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคมแล้วนะครับ 2566 ครับ วันนี้อาจจะมา late มาสายนิดนึง <laughs> โอ้โห เมื่อคืนนี้ก็นะไปดูงานนะครับ ก็ มีการน้ำเก๊กฮวยเยอะไปหน่อย <laughs> อ้าว วันนี้ EP นี้นะครับ ขอ อุทิศทั้ง EP นี้ให้นักเตะ ของอาร์เซนอลคนหนึ่งครับ ซึ่ง วันอาทิตย์นี้นะครับ ก็จะเป็นแมตช์สุดท้ายที่นักเตะคนนี้จะเล่นให้กับอาร์เซนอลแล้วนะครับ เป็นนักเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับนักเตะหมายเลข 34 พี่กรานิตชาก้านะครับ ซึ่งตกลง ย้ายทีมไปสโมสรลิเวอร์คูเซ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เมื่อวานนี้ใน สนามซ้อมที่ลอนดอนโคนี่นะครับ ทั้งเอดูกัสปานทั้งพี่มิเกลเดต้าก็ได้เข้าไปมอบของที่ระลึกให้กับพี่กรานิตชาก้านะครับท่ามกลางนักเตะ ทุกคนก็ร่วมแสดงความยินดีกับของที่ระลึกด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าในวันอาทิตย์ นี้ก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นก็น่าจะมีพิธีการมอบอย่างนี้ต่อหน้าแฟนๆในเอมิเรตสเตเดียมให้กับพี่กรานิตชาก้าเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับสำหรับการทุ่มเทนะให้กับสโมสรมาตั้งแต่ปี 2016 เลยนะครับพี่กรานิตชาก้าเองเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่อาชีพเป็นนักเตะ ในสโมสรบาเซลนะครับในสวิตเซอร์แลนด์นะแล้วก็ย้ายไป ร่วมทีมโบรุสเซียมอนเชนกัตบัตนะครับในบุนเดสลีกาแล้วก็ในปี 2016 ก็อาร์เซนอลครับ ซื้อตัวมาจากบุนเดสลีกาจากสโมสรเมอร์เชนกัตบัตในราคาตอนนั้นประมาณสัก35 ล้านปอนด์นะครับมาเป็นตำแหน่งกองกลางนะแล้วก็โชว์ฟอร์มให้กับอาร์เซนอลถือว่าโอเคในระดับหนึ่งช่วงแรกๆนะครับแล้วก็ อาจจะมีปัญหาบ้าง ในเรื่องของ การควบคุมอารมณ์นะครับการเรื่องของความประพฤติอะไรหลายอย่างช่วงนั้นก็มีเหตุการณ์หลายอย่างที่ทำให้ <laughs> ทั้งรักทั้งเกลียดพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะครับโหแฟนบอลช่วงนั้นนี่ สะดาสาบส่งกันถึงขนาดที่ไล่กันเลยนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่อาร์เซนอลฟอร์มไม่ดีด้วยแล้วก็ฟอร์มของพี่กรานิตชาก้าไม่ดีด้วยนะแล้วก็ ทำให้ พฤติกรรมทั้งในนอกสนามเนี่ยช่วงนั้นถือว่าอุตลุดเลยนะครับ ถึงขนาดที่ขอย้ายทีมนะช่วงนั้นโอ้ถอดเสื้อ ถอด ปลอกแขนกัปตันทีมถอดเสื้อ เหวี่ยงลงพื้นนะครับแล้วก็ชูนิ้วอะไรต่างๆให้กับแฟนบอลโอ้โห เป็นภาพที่แบบ กะว่ายังไงก็อนาคตสำหรับกรานิต ชาก้าต่อ Arsenal เนี่ย คิดว่าช่วงนั้นน่าจะหมดแล้วนะความคิดผมตอนนั้นโอ้โหแบบ มันสุดๆแล้วนะครับ แล้วก็มีข่าวว่า ได้มีการจะย้ายทีมแล้วด้วยนะมีการเซ็นสัญญา รอไปเซ็นสัญญานะครับมีการตกลงกันระหว่าง Arsenal กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินสโมสรใน บุนเดสลีกาเหมือนกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแต่ช่วงนั้น พี่มิเกลอาร์เตต้าได้เข้ามานะครับได้เข้ามาแล้วก็ได้มาพูดคุยนะได้เข้ามาพูดคุยเข้ามาปรับทัศนคติเข้ามา แลกเปลี่ยนเปิดใจซึ่งกันและกันมอบหมายตำแหน่ง แล้วก็มอบหมายบทบาทใหม่ให้กับพี่กรานิต ชาก้านะครับพี่กรานิต ชาก้าเข้ามาตอนนั้นนะเข้ามาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะแล้วก็บทบาทก็คือจะต้องตัดเกมแหละเล่นแรงตัดเกมมี แต่ว่าหลังจากที่พี่มิเกล อาร์เตต้าได้เข้ามาร่วมทีมมาคุมทีม Arsenal นะครับบทบาทของพี่กรานิต ชาก้าก็ เปลี่ยนไป นะเปลี่ยนไปจากมิดฟิลด์ตัวรับกลายเป็นมิดฟิลด์ตัวโฮบอลนะครับเป็นเล่นตำแหน่ง box to box นะเล่น พูดง่ายคือสามารถเป็นอิสระในการทำเกมรุกได้อย่างเต็มที่นะโดยเฉพาะเมื่อ มีพี่โทมัสปาเตยืนปักหลักอยู่ในแดนกลางอิสระในการทำเกมทำการเล่นฟุตบอลของพี่กรานิต ชาก้าก็ มีอิสระมากขึ้นนะครับเราจะได้เห็นได้เลยทั้ง2ฤดูกาลหลังนี้บทบาทของพี่กรานิต ชาก้าถือว่ามีอิทธิพล มีความหมายสำหรับทีม Arsenal มากวันใดวันหนึ่งที่ขาดพี่กรานิต ชาก้าไปนะครับบอลตรงนั้น ยังไม่สามารถที่จะหาใครมาแทนได้นะแล้วก็ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ฟอร์มของพี่กรานิต ชาก้าเนี่ย ดีมากๆอย่างเมื่อวานที่บอกก็เล่นไปหลายพันนาทีนะครับเป็นตัวหลักที่เราขาดไม่ได้เลยนะแต่ว่า พอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนรักครอบครัวนะแล้วก็แฟนเนี่ยอยากจะให้กลับเยอรมันคือเขาชอบใช้ชีวิต ต้องเข้าใจว่าในอังกฤษเนี่ย ชีวิตมันไม่ได้แบบ เรียบง่าย <laughs> ไปไหนจะไปกินข้าวไปช้อปปิ้งทีก็จะต้อง เจอนักข่าวเจอปาปารัสซี่ทำข่าวอยู่ตลอดเวลาไม่เหมือนที่เขาใช้ชีวิตในสวิตเซอร์แลนด์หรือในเยอรมันนะครับ ในเยอรมันเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเคารพความเป็นส่วนตัวของนักเตะค่อนข้างสูงนะเพราะนั้น ความเป็นอยู่มันก็อาจจะนิ่งๆหน่อยคืออย่างนั้นนะครับแล้วก็กรานิต ชาก้าเองก็เป็นคนที่รักครอบครัว ภรรยาเองเขาก็เล่าหรือมาตลอดว่าอยากให้กลับไปเยอรมันนะครับจนในที่สุดเนี่ย มันคงมีข่าวหลายๆข่าวแหละว่าจะทำให้ปีหน้าเนี่ย ในการที่เรา มีข่าวจะคว้าตัวคนนู้นคนนี้มาก็คงทำให้มันอาจจะถึงจุดสิ้นสุดนะเพราะว่าพี่กรานิต ชาก้าเองก็อาจจะมองว่าเอ๊ะมันคงถึงจุดแล้วแล้วคงมีนักเตะใหม่มาเราก็คงจะต้องนะเป็น support หรือเปล่าแล้วก็มันก็เป็นการดีที่ว่า เขายังได้เล่นในลีกที่สูงๆอยู่นะครับในการกลับไปเยอรมันครั้งนี้ก็ ถือว่า win-win กันทุกฝ่ายโดยเฉพาะ ทางเลเวอร์คูเซ่นก็ยื่นสัญญาให้ถึง4ปีด้วยนะครับมันก็เป็นการ สร้างหลักประกันให้กับตัวของนักเตะเองนะก็ทำให้ ทุกฝ่ายมันก็ win-win นะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ขออวยพรนะให้กับพี่กรานิต ชาก้านะครับกัปตันทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะไปลุยบอลโลกบอลยูโรมาแล้ว ครบบทนะแล้วก็แม่ปีนี้ก็ถือว่า มาได้สุดขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับ Arsenal ของเรานะครับโดยเฉพาะการนำของพี่กรานิต ชาก้าเป็นกัปตันทีมที่ไร้ปลอกแขนนะหลายคนก็คงเห็นนะบทบาทหน้าที่ในปีนี้โอ้โหต้องพูดว่าจำจริงๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะมาได้แค่เพียงแค่รองแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ไม่เป็นไรนะครับ สิ่งที่เรามาลุ้นกันก็คือวันอาทิตย์นี้บรรยากาศในการก่อนที่จะเตะกับวูฟแฮมตันเนี่ยอยากจะดูบรรยากาศตอนนั้นในการอำลานะครับแล้วก็จะต้องลุ้นอีกคนนึงไม่แน่นะครับเราเสียกรานิต ชาก้าไปแล้วอีกคนที่มีข่าวว่าตอนนี้ในอิตาลีและในสเปน อยากจะได้ตัวกลับไปก็คือ พี่โทมัสปาเต้นะครับ <laughs> โอ้โห บทจะไปคู่เลยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองตามข่าวกันดูนะครับต้องลองตามข่าวกันดูเพราะว่ากระแสของอิตาลีเนี่ยทีมจากอิตาลีเนี่ยยังไม่เปิดเผยนะว่าเป็นใครแต่ว่า มีข่าวมาแล้วว่ามีความสนใจอยากจะได้พี่โทมัสปาเต้ไปอีกคนหนึ่งเพราะนั้นก็ <laughs> ตามลุ้นกันนะครับ พี่กรานิต ชาก้าไปเนี่ยก็จะ ทิ้งตำแหน่งหนึ่งที่ว่างอยู่นะครับก็คือตำแหน่งกองกลางตัวนั้นซึ่งเรามีข่าว หลายๆคนเลยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งดิแคลน ไรซ์นะครับเมสันเมาส์ของเชลซีเนี่ย เมสันเมาส์ของเชลซีเรามีข่าวมา2วันแต่ตอนนี้แมนยูยื่นไปแล้วนะครับแมนยูยื่นขอเสนอซื้อเมสันเมาส์จากเชลซีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะทำอะไรก็ต้องรีบแล้วทั้งดีแคลน ไรซ์ทั้งเมสันเมาส์และก็ทั้ง โมเสสไคเซโดด้วยนะครับตัวของ ผู้จัดการทีมไบรตันเนี่ยเดซบี้เนี่ยเขาก็สัมภาษณ์มาแล้วนะว่าเผลอๆวันอาทิตย์นี้อาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายสำหรับไคเซโดหรือเปล่านะก็มีแพรมๆออกมานะครับเพราะว่าเราก็ให้ความสนใจอยู่ตัวของเดซบี้เขาบอกเลยบอกว่า นักเตะก็คงจะต้องอยากไปอยู่กับทีมที่ค่อนข้างแข็งแรงกว่าแต่ว่าในปีนี้เราก็สามารถไปเตะยุโรปได้นะเขาก็พูดอย่างนี้แต่ว่าเขาไม่การันตีว่าแมตช์วันอาทิตย์นี้จะเป็นแมตช์สุดท้ายของไคเซโดไหม <laughs> นะครับไบรตันก็มีโอกาสเสียหลายคนนะเมื่อวานนี้ไบรตันก็เสมอแมนซิตี้ไป 1-1 นะครับก็การันตีการได้ไปเตะบอลยุโรปไปเป็นที่แน่นอนแล้วนะแล้วก็ ของเราเนี่ยตอนนี้ก็มีข่าวทั้งดีแคนไลท์เมสันเมาส์ไคเซโดและอีกคนหนึ่งนะครับนักเตะจากเลสเตอร์ซิตี้ครับเจมส์แมดิสันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เราให้ความสนใจอยู่นะว่า จะลงเอยยังไงเพราะว่าตำแหน่งพี่กรานิต ชาก้าเนี่ย หลายคนก็มองว่าสมิธโลใช่ไหมจะเอาลงไหมสมิธโลเคยมาเล่นในตำแหน่งนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากหลังจากที่ หายจากอาการบาดเจ็บมาสมิธโลไม่เหมือนเดิมตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแต่นักข่าวอย่างชาลิวัฒน์เนี่ยเขาเคย ลงข้อความลงในคอลัมน์นะบอกว่า เขาเห็นบ่อยครั้งมากที่ พี่มิเกล อาร์เตต้าจับ เอมิลสมิธโลเล่นในตำแหน่งของพี่กรานิต ชาก้าบ่อยครั้งในสนามซ้อมนะครับแต่ว่าเราเองเรายังไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ ในตำแหน่งนี้อย่างจริงๆจังนะครับเดี๋ยวก็ต้องลองดูว่า วันอาทิตย์นี้เราจะได้เห็นอะไรหรือเปล่าแล้วก็ช่วง pre-season เราจะเห็นอะไรหรือเปล่าสำหรับประมาณนี้นะโอ้ข่าวนักเตะเราจะได้ก็มีจะเสียก็หลายคน นะ <laughs> ครับจะเสียก็หลายคนตัวลีดเดลสันเองเนี่ย อาร์เซนอลยื่นสัญญาให้เป็นรอบที่3รอบที่4แล้วก็ยังไม่โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวจบฤดูกาลนี้ก็จะมีการต่อสัญญากับวิลเลียมซาลิบาและพี่กัปตันโอเดนการ์ดนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ลุ้นนักเตะกันอีกทีตอนนี้ข่าวแรงมากเรื่องของพี่โทมัสปาเต้เดี๋ยวต้องตามข่าวกันว่าโอกาสจะย้ายมีไหมนะโอ้เพราะว่า กระแสมันมาจริงๆอ่ะข่าวนี่แรงมากเลยนะครับก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องเดินหน้าต่อถ้าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายนะเปลี่ยนถ่ายทรัพยากร อย่างที่เคยบอกครับเราเป็นถ้าเปรียบเป็นเรือประมงที่จะหาปลาเนี่ยตอนนี้ และปีหน้าเราจะต้องลงไปในมหาสมุทรที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมการแข่งขันที่จะต้องใหญ่กว่าเดิมเพราะฉะนั้น เรือของเรา จะต้อง มีสมรรถนะที่สูงอุปกรณ์ในการที่จะจับปลานะในการที่ไปต่อสู้กับเรือลำอื่นๆเนี่ยมันจะต้อง มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับยังไงก็คงจะต้องเห็นการทุ่มทุนแน่ๆอย่างเมื่อวานนี้ที่มีการต่อสัญญาให้กับน้องบีนะครับบูโกโยซาก้านั่นก็ ถือเป็นอีกหนึ่งในการที่เราจะมัดใจนักเตะโดยการให้ค่าเหนื่อยถึง 300,000 นะบางคนบอกโอ้โหแพงไปนักเตะอายุขนาดนี้แพงไปช่างเขาหาเงินเขา <laughs> เงินเขานะพอมีต่อนักเตะพอต่อสัญญาได้โอ้โหแพงไปสู้ไปประเคนให้คนอื่นดีกว่าโอ้โหเก่งเก่งมากเลยอ่ะนะ FC พวกแฟนๆอาร์เซนอลหลายคนเก่งแบบ <laughs> นะครับอย่าไปสนใจเขาเลยนะเขาต่อสัญญาเอานักเตะที่กำลังดีมีอนาคตเนี่ยอยู่กับทีมเพื่อพาทีมไปสู้ต่อในปีหน้าเขาจะให้ 200,000 300,000 ก็ให้เขาไปเถอะนะ เดี๋ยวคนใหม่เข้ามาเนี่ยอย่างดีแคลไลท์ก็มีหลายคนบอกโอ้ย100 ล้านแพงไป ในเมื่อมันเป็นนักเตะที่เก่งแล้วเข้ามาแล้วมั่นใจว่าสามารถยกระดับทีมได้ เอามาเถอะ นะเอามาเถอะเชื่อไหมถ้าไม่มีการดึงนักเตะเกรด A ระดับนี้มานะปีหน้าก็จะเป็นอย่างนี้อีก ปีหน้าก็จะเป็นอย่างนี้อีกนะครับเพราะว่าอะไร ขุมกำลังสำรองเรายังไม่ใหญ่พออย่างที่เคยบอกไปเมื่อวันก่อนนี่แล้วว่าที่เราสู้แมนซิตี้ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องแท็กติกมันเป็นเรื่องของทรัพยากรข้างสนามมากกว่าที่เรามีแต่คุณภาพสู้แมนซิตี้ไม่ได้นะครับก็คงจะประมาณนี้เช้านี้เอาสั้นๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ก็รอลุ้นผลระหว่างแมนยูกับเชลซีครับแมนยูถ้าเผื่อ คืนนี้ชนะได้ก็จะการันตีไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวตามลุ้นกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับTeeHuayด้วยครับโอ้วันนี้ถือว่ามา late มากก็ต้องขออภัยจริงๆนะก็อาการยังไม่ค่อยเต็มร้อยอะไรก็แต่ว่าสู้กัน <laughs> นะครับก็ไม่รู้นะแฟนบอล FC พี่น้องใครยังสนับสนุนช่องอยู่ก็จะลุยต่อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูกันว่าเป็นไงสถานการณ์เป็นยังไงนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe TeeHuay Channel ช่องแฟนคลับด้วยครับ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขแล้วก็ เดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยนะครับส่งกำลังใจสวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสปป.ลาวครับแล้วก็ ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้ว พบกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ